สวัสดีเพื่อนๆชาว YouTube และ เอฟ ซี ทุกท่านครับ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องดอยคนเดินดิน วันนี้พามาดูครับ แอล สี่ศูนย์หนึ่งแปด ไถอ้อยทิ้งครับ ไม่รู้ว่าจะปลูกอะไรครับ ปลูกอะไรเนี่ย ปลูกอะไร
ปลูกมัน ลงอ้อยปลูกมัน
ไถอ้อยทิ้งครับ แล้วจะปลูกมันครับ พอดีอ้อยมันไม่ได้ตัดครับ แปลงนี้ อ้อยมันยาวจัดครับ เลยไม่ได้ตัด ก็เลยว่าจะปลูกมันให้หมดครับ ข้างบนนี้ก็ปลูกข้าวโพดไปแล้วครับ แต่ ปีนี้ดูท่าฝนจะแรงครับ ก็เลยว่าจะปลูกมันครับ เพราะว่า แต่ก่อนถ้าฝนดีๆครับ ปลูกมันก็เน่าครับ ก็เลย ต้อง ปีนี้ก็เลยต้องปรับปรุงกันหน่อยครับ ไถนี้แล้วก็ รอให้มัน ต้นอ้อยยุบสักหน่อยครับ ก็จะเอาผานสามมาลงครับ แต่อันนี้ไถรื้อออกไว้ก่อนครับ เวลาเอาผานสามมาลงก็จะได้ไถง่ายหน่อยครับ แต่ถ้าเอาผานสามมาลงเลยก็ มันก็จะไถลำบากแล้วก็ไม่ค่อยเข้าเท่าไหร่ครับ
ไปไหนกัน
ไปตลาด เดี๋ยวแวะมาเล่นก่อน <laughs> แอล สี่ศูนย์หนึ่งแปด ครับ คันนี้ก็ไม่ค่อยไม่ลั่นเท่าไหร่ครับ หักไปแล้วครับ นี่ผ่านพวงนี้ก็ไถรู้สึกว่าไถดีเหมือนกันครับ แต่ธรรมดาครับผ่านมันเล็กก็ จะ เข้าไม่ค่อยลึกเท่าไหร่ครับ ถ้าพวนนี่โอเคเลยครับ
จังนั้นมันเลี้ยงได้สูงเลย
มาแล้วครับ นี่ก็ไม่เยอะครับ อยู่ประมาณไร่นิดๆน่าจะได้ครับ ต้องเป็นป่าอ้อยนี่ครับ นี่ก็เพิ่งจุดไฟไปครับ จุดไฟแล้วก็ไถเลยครับไถแบบนี้ครับ เก้าอ้อยก็จะ มันก็จะแตกออกเป็นชิ้นเล็กชิ้นน้อยครับ เวลาเอาผานสามมาลงก็ มันก็จะไถได้ลึกไม่ค่อยหนักรถเท่าไหร่ครับ เสียน้ำมันสองต่อแต่ก็ แต่ก็สะดวกเราครับ ตอนไถเปิดหน้าผานสามครับ นี่ก็น่าจะใช้เวลาอีกไม่นานครับ น่าจะเสร็จ เพราะว่ามันก็ไถได้คล่องอยู่พอสมควรครับ ปีนี้โซนนี้ครับ เป็นป่ามันเยอะครับ ตรงไหนที่น้ำไม่ค่อยดีก็ปลูกมันครับ อีตรงไหนที่ว่าน้ำมีดีหน่อยเขาก็หันไปปลูกอย่างอื่นครับ ปลูกพริกบ้างปลูกมันบ้างครับ ที่เหลือนี่ก็น่าจะอีกไม่เกินสิบนาทีก็น่าจะเสร็จครับ ตรงนี้ นี่ก็ใกล้แล้วครับ อย่างว่าครับผ่านแพมันก็ ถ่ายได้หน้ากว้างดีครับ เกือบเต็มช่วงรถครับผ่านแพ ผ่านสามนี่เหลืออีกประมาณสามร้อยรถครับกว่าถึงจะเต็มช่วงรถครับ ผ่านแพครับเกียร์สองก็ไม่ต้องเร่งมากครับ นี่ถ่ายไฮสองนะครับนี่ครับ เร่งปกติก็เอ้ยเร่ง น่าจะ อยู่ประมาณพันห้านี่แหละครับ สบายสบายเลยครับ ฝุ่นเหมือนกันครับ ไอ้ฝุ่นตรงนี้ก็ไม่เยอะเท่าไหร่ครับฝุ่น จะเสร็จแล้วครับ เหลือประมาณสามร้อยครับ ก็ถือว่าได้ไวดีเหมือนกันครับ มีดิฟด้วยครับ มีดิฟด้วย ครับสำหรับคลิปนี้ผมก็ขอจบคลิปไว้เพียงเท่านี้ก่อนนะครับ เดี๋ยวไว้เจอกันใหม่คลิปหน้าครับ ฝากกดติดตามกดไลค์กดแชร์เพื่อเป็นกำลังใจในการทำคลิป ต่อๆไปให้กับช่องดอยคนเดินดินด้วยนะครับ ขอบคุณครับ